เชลยศึก Prisoner of War คือใคร เชลยศึกหมายถึงบุคคลที่อยู่ในการควบคุมตัวของฝ่ายข้าศึกระหว่างหรือหลังการสู้รบ ไม่ว่าบุคคลนั้นจะเป็นพลรบหรือมิใช่พลรบก็ตาม ตามอนุสัญญาเจนีวาเชลยศึกต้องได้รับการปฏิบัติอย่างมีมนุษยธรรมในทุกกรณี และต้องไม่มีการถูกกระทำรุนแรงข่มขู่ด่าทอทรมาน หรือย่ำยีความเป็นมนุษย์ หรือถูกนำมาประจานต่อหน้ามวลชน และต้องมีมาตรฐานขั้นพื้นฐานในสภาพความเป็นอยู่ เช่น ที่อยู่อาศัยอาหารเครื่องแต่งกาย สุขอนามัย และการให้ความช่วยเหลือทางการแพทย์ ศึกครั้งนี้ใครคือแขกของฮามาส หลังเปิดจากการสู้รบระหว่างอิสราเอลฮามาสที่เริ่มมาตั้งแต่ เจ็ด ตุลาคม กลุ่มฮามาสเปิดเผยว่า ได้ควบคุมตัวเชลยศึกชาวอิสราเอลไว้ราว สองร้อยห้าสิบ คน ส่วนเชลยชาวต่างชาติฮามาสเรียกว่า แขกที่อยู่ในความต้อนรับของกลุ่มฮามาส ซึ่งรวมแรงงานไทยอยู่ในนั้นด้วย ไม่มีการเปิดเผยจำนวนที่ชัดเจน แต่ให้คำรับรองว่าเชลยชาวต่างชาติทั้งหมด จะได้รับการปล่อยตัวทันทีที่สถานการณ์เอื้ออำนวย แต่ขณะนี้ <coughs> ยังไม่สามารถดำเนินการได้ทันที เพราะอิสราเอลยังคงโจมตีอย่างต่อเนื่อง